ขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะที่ขายดีเนี่ย ผักขายดีผักชีต้นหอมผักชี
อันไหน ผักชีต้นหอม
ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ขายดี
ใช่ครับ ขึ้นฉ่ายก็ขายดีสลัดก็ขายดี
ใช่ไหม
ใช่
สะแหน่ ขายดีไหม
ขายดี ขายดีแล้วอยู่นี่ก็ผมทั้งทำขายให้แม่ค้าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือทำเป็นต้นพันธุ์
เป็นต้นพันธุ์
ใช่ครับ
มัดหรือว่าไง มัดเป็นมัดหรือยังไง
ใช่มัดถ้าเป็นสาระแหน่ก็มัด
อ๋อ
มัดขาย10 บาท10 บาท10 บาทเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่
อืม
ด้วย
ถ้าแต่งเรื่อยๆนะกลายเป็นมัด
ขายมัด20 บาท
นี่ถ้ายิ่งกล่องมินี่นี่บางทีลูกค้าเขามาเอาหน่วยงานข้าราชการต่างๆเขาก็มา ซื้อยกกล่องมันยกง่ายเนาะ
อืม
เวลาก็ซื้อยกกล่องมันก็ยก ไป
ไม่ดีเราซื้อกล่องไม่ซื้ออยู่แล้วเราซื้อทำเอง แต่ปัญหา
เนี่ยทำเองง่ายกว่า
ต้องไปทำเอง
เพราะว่า
ทำเองง่ายกว่า
ปกติเราก็ไม่แนะนำเนาะไอ้กวางเนาะ
ใช่อยู่นี่ก็ไม่แนะนำ
เราจะให้แบบไปปลูกเอง
ก็
เพราะปลูกเองง่ายกว่า
เพราะที่ดูในคลิปเนี่ยหนึ่งก็คือมันจะมีแตงกวา
ใช่ครับ
มีแตงกวามีผักกาดอันนี้เรียกกวางตุ้งใช่ไหม
กวางตุ้ง
กวางตุ้งเนี่ย
ใช่ครับ
ที่มันจะทำเป็น
อาชีพได้นะ
เอาทำแล้วจำหน่ายได้เร็วอ่ะ
จะไหนเร็วก็เป็นผักไทยนี่แหละน่าจะเป็นผักไทย
ผักไทยเนี่ยอย่างพวกนี้ก็น่าจะ
ผักไทย
กี่เดือนประมาณเดือนได้ไหม
1 เดือนก็จะเริ่มทรงพุ่มแบบนี้ แต่ว่าถ้าพุ่มใหญ่ๆเลยก็คือต้อง2 เดือน
2 เดือน
ใช่ครับแต่ถ้าไม่ตัดก่อนนะ
อ๋อไม่ตัดก็คือ
น่าจะขึ้นมาขนาดนี้ถ้าตัดออกหมดก็น่าจะไม่เห็น เอาไว้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆสัก2 เดือน
เอาฝนหนักไม่ชอบเหรอแล้วฝนโดนฝนมากๆไม่ดีใช่ไหม
ถ้าฝนน้ำฝนเข้ากล่องน้ำปุ๋ยก็จะจาง
อ๋อจางอ๋อปัญหา
น้ำฝนไม่ได้ส่งผลกระทบแต่เพียงแค่ว่า พอน้ำฝนเข้าไปในกล่องน้ำปุ๋ยก็จะจางพอผักก็ไม่โตตอนนี้โตช้า
ถ่ายรูปเก็บภาพเดี๋ยวเราจะไปปลูกเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีจากผักชีสะระแหน่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเตรียมแล้วก็สลัดเนี่ยเราที่ผักเป็นผักเศรษฐกิจเราที่เราจะเริ่มต้นแล้ว
ดู
ในระยะเวลา1 เดือนเนี่ยเราได้เก็บเกี่ยวเราเก็บเกี่ยวลองทำการตลาดได้อย่างต้นหอมอ่ะเดี๋ยวต้นหอมมีตัวอย่างไหม
อืม มีครับ
ตรงอ่ะไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเก็บภาพไว้เนี่ยมีสะแหน่ เนี่ยต้นผักชี
เก็บภาพเก็บภาพ เปิดดูได้ครับเปิดยกดูถ่ายรูปได้ อืม
จับได้ค่ะบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไร
กล่องโฟมนี่มีขายไหมหรือว่าเราต้องไปเจาะเองหรือว่าเขาเจาะให้เรียบร้อยมีไหม
เจาะให้ครับเจาะให้
เจาะให้มีใช่ไหมแต่ต้องสั่ง
จะเจาะเองก็ได้จะ
ถ้าอยากไปเจาะเองก็ได้
เขามีเหล็กเจาะให้ถ้าจะเจาะเองเหล็กเจาะเราก็มีให้
อ๋อเจาะ
ถ้ามีไอเดียใหม่ๆว่าเราอยากจะปลูกกี่ลูกกี่ลูกอย่างเงี้ย
อืม
ใช่บางทีเป็นผักทรงพุ่มใช่ไหมเหมือนตัวสาระแหน่ ก็เจาะแค่หนึ่งรูสองรูเองอย่างเงี้ยเขาก็แตกเป็นพุ่มเยอะๆ
อือฮะ
เพราะว่าถ้าปลูกแน่นไปเจาะรูเยอะๆเขาจะเบียดกัน
ตัวฟองน้ำที่เราซื้อเนี่ยที่เราตอนเพาะกล้าเนี่ยก็คือ เราแยกจากตรงนั้นมาใส่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ก็ดึงออกมา ฟองน้ำก็จะเป็นแผ่นๆออกมาแล้วก็ฉีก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 
เออ เป็นแผ่นที่ว่ามีรูอะนะ
ใช่ ใช่ครับ
เราก็ฉีกเป็นฉีกปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เป็นแบบนี้
แล้วเราก็ยัดใส่ครึ่งนึง
มันก็พอดีครับ ประหยัด
ครึ่งหนึ่ง
จะใส่ครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เติมน้ำขึ้นมาให้มันมีระดับ ให้มันมาแตะถึงถ้วยถึงฟองน้ำ
อ่าฮะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราสั่งซื้อของเนี่ยพวกไอ้ปุ๋ย AB เนี่ย กับปริมาณการจัดใส่ในกล่องเนี่ย
ครับ
ก็คือทางที่นี่เขาจะ
มี
มี
ครบ
บอกว่าวิธีการให้เรียบร้อยไหมหรือว่ายังไง
ใช่มีบอกหมดมีบอกทั้ง ทั้งคู่มือก็มีคลิปวิดีโอมีก็มี
อ๋อมีคู่มือ
ไม่เข้าใจใน แต่ละส่วนก็มีบอกหมดว่าวิธีปลูกหรือเป็นวิธีผสมปุ๋ย
อือฮึ
ก็มีบอกหมดเลย
เขามีบอกหมดเลยเหรอ
ทั้งเป็นข้อมูลใช่มีคู่มือให้
อ๋อโอเค
ใช่
งั้นคิดไม่ผิดแล้วที่มาที่นี่นะนี่มาจากนครพนมแล้วเนี่ย
ก็มีหลายเจ้าที่มาเลยหลายสวนมานะปัจจุบันนี้มันมีหลายสวนแต่ว่าถามว่าใครที่จะสามารถแบบแบ่งปันความรู้ให้ทั้งหมด แบบว่าไม่กักอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวส่วนหนึ่ง เดี๋ยวนะก็คือ ที่มันจะมีรายละเอียดในการสั่งมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้รายละเอียดต้องมีนะเดี๋ยวผมยังไม่ทราบว่ามันจะต้องซื้อต้องสั่งอะไรบ้างหนึ่งมีกล่องสองฟองน้ำสามเมล็ดพันธุ์ สี่ปุ๋ยไอบี
ใช่
แล้วมีอะไรอีก
ก็ไม่รู้ว่าพี่จะปลูกอะไรก่อน
อย่างเนี้ยต้นหอมผักชีอันนี้คือ
เราต้องไปดู
step แรกต้นหอมผักชี ผักบุ้ง
แล้วก็ต้นหอมผักชีแต่ว่าผักชีพี่จะปลูกกับฟองน้ำหรือว่าจะปลูกกับขุยมะพร้าวอีกนะ
ก็ต้องถามว่าอันแนะนำแบบไหนต้องถามก่อน
ใช่ มีหลายแบบ ฟองน้ำก็ได้ก็จะง่ายอีกแบบ
มันก็ง่ายทั้งสองอ่ะ
ถ้าเป็น ปุ๋ยมะพร้าว
ถ้าคุยพร้าวพี่ก็โรยเลย
พี่ก็ต้องเออ
โรยแล้วรอให้เขางอกตรงนี้
ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำอยู่ดีถูกไหมแช่ในปุ๋ย
ปลูก
AB ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ใช่
ก็ next step ก็ต้องแช่ก็เหมือนกันแค่เอาไปเปลี่ยนในปุ๋ยไอ้นี่ปลูกในฟองน้ำก็แค่นั้นไม่ได้ต่างมะพร้าว
ใช่ อืม
มันก็มีเฉพาะมะพร้าวใช่ไหมหรือว่ามีปุ๋ยมีเฉพาะมะพร้าวใช่ไหม
มีคุยพร้าวอย่างเดียวไม่มีดิน
มีแต่ขุยมะพร้าว
ไม่มีดินถูกไหม
ไม่มี
มะพร้าวแทนดินถูกป่ะ
ใช่
ใช่
มันก็ไม่ได้ยากอะไรเราถามว่าฟองน้ำอันไหนดีกว่ากันต้องถามดิเอา
เพื่อ มันดีทั้งสองอะพี่ทีนี้พี่ก็ต้องเลือกไงถ้าพี่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ผมบอกว่าเลือกมันดีทั้งสองปุ๊บ แต่พี่ก็ต้องเลือกทั้งสองเลยหรือพี่จะเลือกอย่างเดียว
อืม
เพราะว่าถ้าผมบอกว่าดีทั้งสองอย่างนี้พี่จะเลือกยังไง
ดีทั้งสองผมก็ว่าถ้ามะพร้าวเนี่ยคือมันก็เป็นต้นทุนถูกไหม
อ่า อ่า
ใช่
อย่างฟองน้ำมันไม่ได้เป็นต้นทุนนี่ฟองน้ำเป็นต้นทุนแต่ว่ามันถูกกว่าถูกปะ
เพราะว่า
อ่า
อ่า
เราก็เริ่มจากฟองน้ำก่อน
อ่า
อ่า
แต่มะพร้าวเนี่ยมันทำคล้ายกันก็แทนที่ เราจะปลูกในฟองน้ำเป็นเอาเปลี่ยนไปปลูกในไอเยื่อมะพร้าวแทน
แต่ความต่างก็ที่เห็นก็คือเวลาเราเก็บใช่ไหม ฟองน้ำก็จะดูสะอาดขึ้นมาหน่อย
ถูกในฟองน้ำสะอาดดู
อ่า อ่าฟองน้ำขึ้นสะอาดมาหน่อย
มันไม่ต้องล้างมากคือง่ายว่าพอเราเก็บขายปุ๊บเนี่ยมันก็ดึงจากฟองน้ำออกอย่างเดียว
อืมก็ขายได้เลย เวลาเก็บขายก็ดึงออกมาได้เลย
แต่ฟองน้ำที่ใช้แล้วก็ทิ้งเลยถูกไหมเดี๋ยวนะการตัด ผลิตผลครั้งหนึ่งเนี่ย นานไหม ตัดแล้วตัดแล้วงอกอีกตัดแล้วงอกอีกใช่ไหมหรือว่าไงหรือว่าตัดแล้วตัดเลย
ตัด ผมถอน
ถอนเลย
ผมต้องถอนไปเลยทั้งหมด แม่ค้าไม่ได้เอาแบบเป็นต้นไปต้องเอาแบบทั้งรากไปด้วย
ทั้งรากไปด้วยอย่างผักชีเนี่ย
ใช่
ก็คือระยะเวลานานไหม1 เดือน
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
1 เดือนขายได้ถูกไหม
หนึ่งเดือนเริ่มขายได้
พอเราเก็บระยะสั้น พอเราชีนี่เข้าหน้าหนาวแนะนำพืชประเภทไหน อันนี้นี่สัมภาษณ์ด้วยนะเนี่ยแล้วถาม
หน้าหนาว หน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยผมว่าสลัดเลยแล้ว
<laughs> สลัดใช่ไหม
ใช่ครับสลัดเลย เนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มลงให้ครบเลยเพราะว่าเข้าหน้าหนาว
อืมสลัดแต่ผักชีก็ทำได้อยู่กันเนี่ยผักชีก็ทำได้อยู่นะ
ได้
ผักชีได้
ได้ ได้
ผักชีเจ้าขึ้นช่าย
ถ้าตีถ้าพอเราเริ่มแบบทำตลาดได้ปุ๊บ ช่วงเข้าหน้าฝนนี่หวานเลย
หวานเลยใช่ไหม
หวานเลยครับหน้าฝนเพราะน้อยมากที่จะมีคนปลูก แต่ว่าเราปลูกในกล่องโฟมได้
ได้
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นก็คือไม่มีใครปลูกแล้วเขาจะบางลง ตลาดแถวตลาดเขาจะเริ่มแบบบางๆไม่ค่อยปลูกกัน
หน้าฝนอะไรเงี้ยฝนตกบ่อยเขาก็
น้ำท่วมอะไรคนให้ปลูกในดินกัน
มัน ขึ้นไม่ได้ละ
อ๋อ
แต่นี้คนที่ปลูกในกล่องโฟมเสร็จเราหมด